โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Jack O'Lantern นะคะ แล้วก็อยู่กับฟิลโกเองมิคาคานะฟิลโก จริงๆชื่อ Garfield นะ อาจจะบอกแค่คลิปนี้คลิปเดียวนะ คลิปอื่นจะไม่บอกอีกแล้ว เพราะว่า รู้เถอะ แต่ว่านี่มันไม่ใช่คลิปแรก คลิปแรกเราทำโดยคอมอะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่ cast เกม นะ แต่ถ้าจะให้เรียกว่า Garfield ก็ได้นะ แต่จริงๆที่ตั้งชื่อว่าฟิลโกะก็เพราะว่า ถ้าจะใช้ชื่อ Garfield โกะมันดูแปลกๆ ก็เลยต้องชื่อฟิลโกะแทน เข้าใจนะคะ เอาล่ะ เราไปเล่นเกม แจ็คโอเรนเทนกันเลย นี่ก็เป็นคลิป cast เกมอันแรกซะด้วย เย้แน่ๆเย้แน่ๆ บ่มพึมพำอะไรของพี่เล่ น้องสัตว์ท่าจะขี้บ่น ก็ฝนนะสิลิน ไม่มีท่าทีจะหยุดเลยอ่ะ แล้วไงเยอะ ก็พี่ยังไม่ได้ซื้อฟักทองมาทำแจ็คโอแลนเทิร์นเลยนะสิริน เดี๋ยว นี่มันเสียงอะไรกัน ไม่เห็นจะยากเลย ก็ไม่ได้ทำก็สิ้นเรื่อง น้องสาวเสียสตอ
ไม่มาแล้วทำ
อ่ะป้ามาแล้ว
ทำเลยทำเลย ทำเลยทำเลยทำเลย
ป้ามาแล้วป้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เสื้อเหมือนสายผมปัดลีฟเลย
ฮะ ร้อนเลย
อ่ะพักต่อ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป ไปไปรักตอนเนี้ย
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ พอดีป้าเพิ่งมา
มารอน้ำ
ไม่ได้นะลิน เดี๋ยวตอนนอนก็โดนขโมยวิญญาณไปหรอก เป็นเด็กกันว่าหรือไง แง่แง่ แต่เลนี่ก็เหมือนเด็กอนุบาลจริงๆนั่นแหละ
มีแต่คนชมรองเท้าโอ้พี่ไม่น่าเชื่อซื้อมา199
ช่างเลยช่วยไม่ได้ แต่ก็ไม่เห็นต้องเป็นฟักทองเลยดีคะ ใช่อย่างอื่นแทนก็ได้ งั้นเหรอ ค่ะ ในบ้านเราก็น่าจะมีอะไรที่พอแทนได้อยู่ เราหาดูก่อนละกันค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว คิด เนี่ย เอาไอ้ฟักทองเนี่ย ตัดหัวเนี่ยมา แล้วก็มาทำได้ไหม ยัดตัดหัวมา เอานู่นใส่ ก็ไม่ได้ อ้าวริน
ฟิว ฟิว
ฮะ
หูฟังออกหูฟังมีไมโครโฟนใช่ไหม
ใช่
ตรงใจเลยนะ ตอนนี้เสียงชัดแจ๋วเลยนะ อันที่ใช้ไม่ได้ปั๊บดัดแปลงอย่างนี้รู้ไหม
<laughs>
ปั๊บไปตัดสายมันออก สมมติใครต้องการสมาธิอ่ะก็เอามาใส่ตูน
แต่ตอนนี้หนูไม่มีสมาธิเพราะหนูกำลังแคสเกมอยู่นะคะป๊า
ป๊าไปตัดสายมันออกไงหูฟังรุ่นเก่าอ่ะที่มันใช้ไม่ได้ไปนะ ป๊าไปตัดสายมันออกแล้วมาเป็นพังเนี่ย มันเปิดเป็นหูฟังไว้ สมมติใครที่ต้องการสมาธิอยากจะแบบอ่านหนังสือแล้วก็คล่องหูต้องการหัวตัว
ป๊า ป๊าค่ะ แต่ตอนนี้หนูต้องการสมาธิเพราะหนูกำลังแคสเกมอยู่ <laughs> อ่ะมากินน้ำชากัน เลเอ้ยลิน เลนี่ใช่ขนมที่ เขาฮิตๆกันอร่อยวะ <laughs> ถุยไม่ใช่แล้ว ว่าไงคะพี่เล มีอะไร ทุย
ก็จะคุยกันตอนนี้ก่อน
พี่เลไปหามีดกับเทียนเตรียมไว้แล้วกันค่ะ อ่ะแล้วก็ไม่ขีดด้วยนะคะส่วนรินจะไปหาอะไรที่ใช้ไฟฟักทองให้ได้เองค่ะเอ้ย
เออสักพักมันคุยกันร้องไห้เจอเลยแล้ว
ถ้าได้ครบแล้วมาหารินนะคะ เอา
เออมันบอกมาเอา
<gasps> ลูกสาวกู ลูกสาวเป็นผีหายไปแล้วถุย ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย ไม่มีฟักทองหรอกนะไปซื้อเถอะ ฝนตกหนักมาก ซื้อสิ
อ๋อแล้วลิ้นในตาย
ซื้อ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  ไม่ได้ไปละบาย ฉันคิดว่าในห้องน้ำคงไม่มีอะไรให้หาหรอกนะกำ ถ้าไปหา รินอาจจะกลัวเจออาเบะอยู่ในห้องน้ำตอนฝนพรำ ฉันพบเทียนเล็ก จะกด enter ดันไปกดชิป ห้องทำงานคุณพ่อ ฉันไม่อยากโดนพ่อดุอีกแล้ว ไม่เข้าไปยุ่งจะดีกว่า อ่ะมีดนี่ มีดอุ้ยไม่ใช่ ฉันพบมีด ก็ไม่เจอแล้วแหละไปหากล่องบัญชี
นี่หนังไม่ตายแล้วเนี่ย
ฝนตกหนักมาก รูปที่วาดไว้สมัยเด็ก แผนที่ เออลืมบอกไปเกมเนี้ยผู้สร้างคนเดียวกันกับไอ้นั่นนะ เอิ่มอะไรนะ เกมปีศาจกับเที่ยงคืน15 นาที เออ ได้แล้วหรือคะ มีกับเทียนแล้วก็ไม่ขีดอะยัง อันนี้ยังไม่มีของที่ต้องใช้ได้เลยเนาะ
แต่เซ็กซี่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ มาละ ห้องน้ำพ่อกับแม่ชิมนะคะเนี่ย จริงด้วย ไปพบกับแม่ชีอันนี้เหรอ ฟ้าแฝดน้อยสุดโมเอ จองจบ มีแต่ขยะ
ต้องกินแล้ว
เรเอ้ยเล่พี่มาหาแล้ววะ ใช้แบบนี้ไม่ถนัดถนัดแต่ WASD หืมได้คนภาษาอย่างด้วยเหรอคะ ขอลิ้นดูก่อนนะ เอาไหมอ่ะ ไม่ได้เหรอ มีนี่ใช้ไม่ได้ค่ะ ใช้ได้ดิ เทียนต้องใช้อันใหญ่ค่ะ กำ กล่องไม่ขีดนี่มาอะไรกันคะ กล่องเปล่า เอามาทำไมคะเนี่ย บ่น ขี้บ่นนะ อะไรของพี่เลเนี่ย งาว ไปหามาใหม่นะคะ ลองไปหาเองดูบ้างไหม ว่ามันยากลำบากแค่ไหนกว่าจะได้สิ่งหนึ่งมา ฮะ เรามาดูรูปฝาแฝดน้อยสุดโมเอะกัน กระจกบอกฉันเถิด ระหว่างรินกับเรใครงามเลิศที่สุดในปัตตภี รินงามเลิศที่สุดค่ะ เอ๊ะ ตัวเราชื่อรินหรือเลนะ น่าจะริน เอ้ย เลดิ เลงามเลิศที่สุดค่ะ ฮะ เย้เทียนใหญ่ อ้าดีใจจังเลย อ้า
แต่ไปกินไม่ค่อย
ว
ไม่ได้ ชาที่ไหน
อาจจะมาอัดแคสเกม
มันไปสามได้ป่ะ
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะใกล้สอบแล้วด้วย
มันอยากจะย้าย
แล้วก็ส่วนมากตอนวันนั่น วันปกติจะไม่ค่อยได้มาแคสเกมหรอก เพราะว่ามันไม่ว่าง ชุบ รู้สึกนั่นจัง แป๊บนึงนะ มี มี ได้มีดเล่มที่สอง
รู้สึกว่า
รู้สึกว่ามันมีมีดแค่เล่มเดียวนี่
รู้สึกว่า
เราจะเอากล่องมาขีดที่ไหน ไม่อยากโดนพ่อดุอีกแล้วไม่ยุ่ง
อยู่เรื่องอะไร
แต่หนูขอโทษนะคะคุณพ่อหนูจำเป็นจริงๆ มันงานพ่อใจนั่นนะ
คือของมันซื้อเอง คือของตอนหน้ามันเหมือนกันหน้าเลย อ๋อสติ๊กเกอร์ไงวาเลนไทน์วาเลนไทน์
หนูก็ได้สติกเกอร์วันท้ายนะคะ ตุยตุยตุย กลายเป็นยูริซะแล้ว ได้ของทั้งสองอย่างแล้วสิคะ
เรียนโตได้เป็นรูปไลฟ์สิลองดู
ขอลิ้นดูก่อน
แบบ
เลยยังเลือดที่สุดในปฐพี แต่คนอ่านงามเลิศที่สุดค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ
เรียนที่มาใช่ไหม
แต่ปัญหาของเราตอนนี้คือฟักทอง แล้วทำไงดีอลิน พี่เลรับนี่ไปค่ะ ได้รับกุญแจ เดียวกับของใต้ดินอาจมีอะไรที่ใช้แทนได้อยู่ งั้นก็ขอจบ part นี้ไป เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย รู้สึกว่าเดี๋ยวน่าจะรับไม่ไหว <laughs> กลัวมันเกินแล้วมันจะโดนตัดออกอะไรอย่างนี้ ปะ แล้วแบ่งออกเป็น2 part ล่ะ ช่างมาเถอะ บ๊ายบาย